คุณคิดว่าไฟดับ1ครั้งเนี่ยสร้างความเสียหายได้มากแค่ไหนแล้วครับ ถ้าในบ้านนะครับคุณก็อาจจะแค่ร้อนเพราะว่าแอร์ดับแน่ๆ พัดลมเปิดไม่ได้นะครับ หรืออาจจะต้องสวิตช์มาใช้เน็ตมือถือสักพักเพราะว่า Wi-Fi มันดับไป แต่ถ้าหนักหน่อยนะครับ computer หรือทีวีคุณก็พังได้นะครับ เพราะว่าไฟฟ้าดับฟอบ IC แผงวงจรบางทีมันช็อตได้ แต่ถ้าความเสียหายมันเกินขอบเขตจากบ้านล่ะครับ เมื่อคุณเป็นเจ้าของธุรกิจครับ เช่นคุณกำลังดำเนินธุรกิจร้านกาแฟอยู่ แหมอยู่ในช่วง peak time เลย คนกำลังแน่นร้าน โอ้โห สถานการณ์นี้ใครๆก็อยากได้ แต่พอไฟดับฟ้าบคุณเสียรายได้เลยนะครับ เพราะว่าขอโทษทีนะครับ เครื่องเอสเปรสโซ่ไม่ทำงาน ฉะนั้นการที่อุปกรณ์หยุดทำงานไป หรือแม้แต่เสียหายก็เสียค่าซ่อมเพิ่มอีกนะครับ ธุรกิจต่างๆนี่กลัวกันมากเลย จริงๆแล้วนะครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนี่คุณต้องคิดเยอะหลายเรื่องครับ เพราะว่าไฟดับเนี่ยมันแทบจะหยุดรับเงินไปเลยนะครับ เครื่องสำรองไฟครับเลยเป็นอะไรที่ธุรกิจต้องการนะครับออฟฟิศสำนักงานร้านค้านะครับหรือแม้แต่กลุ่มบ้านเอาจริงๆแล้วเราก็มี UPS นะใช้กันมาหลายปีนะครับเรียกกันติดปาก UPS เนี่ยตัวย่อมันต่างจากบริษัทขนส่งเยอะเลยนะครับมันย่อมาจาก Uninterruptible Power Supply อันนี้คือการจ่ายไฟสำรองออกมาอย่างรวดเร็วในระดับมิลลิวินาที ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ตั้งอยู่บนโต๊ะผมแล้วนะครับ EPS เปลี่ยน U เป็น E E คือ Emergency นะครับ แล้วก็ยังเป็น Power แต่ไม่ Supply และ System Emergency Power System เป็นระบบเลยนะครับ ที่ฝ่าย IT จะสามารถเข้ามาตรวจตรามอนิเตอร์ได้ ตรงนี้จะจ่ายไฟสำรองในปริมาณแบตเตอรี่เกรดอุตสาหกรรมที่เลือกมานะครับ แล้วก็ไปให้กิจการงานเนี่ย run ต่อได้ ไม่ใช่แค่สำรองหรือ power supply มาเพื่อให้ปิดเครื่องคอม แต่เปิดคอม run ทำงานต่อครับ โอ้ คอนเทนต์นี้ผมเลยจะรีวิวทั้ง 2 แบบเลยครับ ทั้ง UPS และก็ EPS จากเครื่องสำรองไฟของ Cyber Power มีมา 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกเป็น UPS ก่อนนะครับ OLS 3000 EA นี่ UPS สำหรับสำรองไฟให้กับอุปกรณ์ IT ที่แสนบอบบางนะครับ จะได้ปิดเครื่องได้ทันนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็น EPS ครับ CPS 1000E ตรงนี้แน่นอนนะครับ อุปกรณ์นี้ปล่อยไฟออกมาเลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆ ให้ทำงานต่อได้ธุรกิจราบรื่นครับ เรามาเริ่มกันที่ OLS 3000 EA นะทวนความจำนิดนึง ตัวนี้เป็น EPS หรือเป็น UPS นะ TikTok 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 UPS ครับ นี่ และเป็นแบบ tier สูงสุดด้วยนะครับ เขาเรียกว่าเป็น Online Double Conversion มันคืออะไรล่ะครับ ก็คือเมื่อมันออนไลน์แล้วนะครับ ระบบที่ทำงานเนี่ยภายในจะมีอินเวอร์เตอร์ซึ่งเราเข้าใจคำนี้กันดีแล้ว การแปลงไฟตลอดเวลา ผู้ใช้พบไฟดับตรงหน้าไม่รู้ครับ ไม่รู้คืออะไร นั่งทำงานอยู่ ไม่ได้มีความทิปสักนิดให้เห็นเลย เนื่องจากโดยปกติ UPS ทั่วไปเนี่ยครับหรือแม้แต่ EPS เองเนี่ยจะมี ไฟสำรองกลับมาเนี่ยในเวลาประมาณ 4 มิลลิวินาที แต่เครื่องนี้ศูนย์นะศูนย์คือไม่รู้สึกฮะโอ้โห อันนี้คือ tier สูงสุดของ UPS วันนี้นะครับ ตัวระบบเนี่ยสามารถจะแปลงไฟฟ้ากระแสสลับที่เรียกว่า AC ไฟบ้านเนี่ยนะครับ มาเป็นไฟกระแสตรงที่เรียกว่า DC ด้วย นี่เอาไปเก็บไว้ในแบตนั่นเองนะครับ พอเก็บก็มีการแปลงกลับเป็นไฟฟ้ากระแสสลับหรือ AC ด้วย เพื่อจะได้ส่งกลับไปเลี้ยงเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกที อธิบายให้ง่ายกว่านั้นครับ คืออุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านของเราเนี่ยไม่ได้ใช้ไฟบ้านของเราโดยตรง ไม่งงนะฮะ คือปกติการไฟฟ้ามานะถ้าไม่มี UPS ตัวนี้ก็จะวิ่งไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้าเลย แต่ตอนนี้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าวิ่งมาในเครื่องนี้ก่อน ปรับจูนซะให้นิ่ง แล้ว UPS เนี่ยจะปล่อยไฟออกมาแทน ซึ่งจะเป็นกระแสไฟแบบ Pure Sine Wave ทุกการเชื่อมต่อของอุปกรณ์ทุกชิ้นในบ้านจะไม่เจอปัญหาไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชาก หรือสัญญาณรบกวนจากไฟบ้านที่กวนกันเอง และไปก่อเกิดความเสียหายกับเครื่อง โอ้โห เหมาะสิครับอย่างนี้ เหมาะเอาไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาแพงๆนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ IT ที่บอบบางนะซึ่งบอบบางก็แพงกันเนาะ computer เซิร์ฟเวอร์นะครับ ระบบกล้องวงจรปิดก็ได้ หรือว่าทีวี เครื่องเสียงระดับ high-end นี่ใครมีจอ 4K 8K ที่บ้านอย่าไปเสี่ยงเลยครับ พอมันเสียแล้วมันเซ็งนะครับ ฉะนั้นมีไฟเลี้ยงไว้ตลอดเวลา จ่ายไฟได้นะครับ ณ สเปคตัวนี้ 2,700 วัตต์ครับ ลองไปเช็คอุปกรณ์ในบ้านดู เรามาดูจอ LCD นี้ก่อนครับ แน่นอนว่ามีจอแสดงผลนะครับ ฉะนั้นจะบอกค่านะให้เรารู้ได้ว่าสถานะนะครับ การใช้ไฟในบ้านเป็นยังไง นี่แบตเหลือเท่าไหร่ แน่นอนต้องเหลือเต็มอยู่แล้วนะครับ เพราะระบบแบบนี้จะมีการชาร์จอยู่ตลอดเวลาให้เต็มพร้อมใช้นะครับ จะไม่มีพร่องเท่าไหร่นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ปุ่มนี้มี 4 ปุ่ม ความหมายง่าย ๆ เลย เปิดปิด ปุ่มเลือกลง ปุ่มเลือกขึ้น แล้วก็ปุ่ม enter นะฉะนั้นการเลือกก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ตัวเลข 230 นี่คืออะไรฮะ ก็คือ 230 โวลต์ในการจ่ายออกแบบนิ่งๆ นิ่งคือไม่ลดลงนะครับ สังเกตดูนะฮะ ออกคือออกจากเครื่อง 230 นะครับ ตัว Hertz นี่ 50 หรือ 49.9 Hertz คือความถี่นะ นี่ 50 พอดีนะครับ ก็ถือว่าเต็มนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูไฟเข้า ไฟเข้าคือแปลจากมาจากการไฟฟ้า 222 เลขสวยซะด้วย เมืองไทยเนี่ยเราเคยเข้าใจกันว่าการไฟฟ้าปล่อยอยู่ 220 โวลต์ ปัจจุบันเพิ่มแล้วนะครับ เป็น 230 โวลต์ และมันจะมีการสวิงของไฟเขาเรียกว่าค่าความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ ตรงนี้อุปกรณ์ไม่เสียหายครับ เพราะว่ามันผิดพลาดประมาณสักบวกลบ 10 เนี่ยไม่ได้เป็นประเด็น แต่ทั้งหมดนี้ถ้ามันลดเยอะกว่านี้ เช่นไฟกระชาก ไฟดับ ไฟตก อุปกรณ์เราเสียหายไงครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าการมี UPS จะช่วย protect นี่ฮะ ปล่อย 230 พอดีเสมอนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆ แล้วก็ยังมีค่าอื่นๆนะครับที่เราต้องดูนี่ความถี่ต่างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูการ output ไฟแล้วกันนะครับ เมื่อไฟ out อยู่ศูนย์แบบนี้นะครับ เราใช้ไฟกันดีกว่า นี่ ผมจะเอาปลั๊กตัวนี้ ซึ่งแน่นอนต่อกับไฟส่องสว่างในสตูดิโอนะครับ อันนี้จะกินไฟมากกว่าไฟโคมไฟหลอดไฟบ้านเยอะเลยนะครับ อ้าวเสียบนะ แล้วดูโพะ ปุ๊บไป แน่นอนว่าไฟฟ้ามาปุ๊บส่องสว่างนี่ใช้ทันทีเห็นไหมฮะใช้ออกไปประมาณ 7% นะนี่ตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับหรือ 6% นี่อันนี้คือไฟที่กำลังถูกใช้อยู่ณขณะนี้นะครับไปสังเกตดูนี่ฮะบอกแอมป์ด้วยนะฮะ 0.4 นะฮะบอกจำนวน วัตต์ด้วย 182 181 นะครับอันนี้คือความต้องการของตัวมันซึ่งตัวมันปล่อยออกไปให้นะครับตัว UPS ปล่อยไปให้มีอะไรอีกฮะ7 กิโลวัตต์นี่7 กิโลวัตต์สำหรับ out นะครับแล้วก็ตัวแบตนะครับตอนนี้ใช้อยู่ 82 โวลต์แล้วก็ 100% 100% นี่มันจะ100เสมอโอ้เป็นไงมีตัวเลขแบบนี้มันบอกได้ถ้าเกิดไฟดับแล้วจะเป็นยังไงผมจะเอาปลั๊ก main ที่ต่อเข้า UPS ออกเท่ากับไฟดับถูกไหมฮะไฟฟ้าดับโห นี่ฮะจะมีการสวิตช์กลับนะครับก็คือจากการใช้ปลั๊กจะมาที่ on แบตทันทีฉะนั้นแบตเตอรี่กำลังถูกใช้นี่ 99% ละ แบตจาก100เมื่อกี้นี้ลดลงทันทีเพราะว่ามีการใช้และจะลดลงไปเรื่อยๆแต่ทั้งหมดนี้ ค่อนข้างมีแบตเตอรี่ใหญ่นะครับความใหญ่ตรงนี้ก็จะประคองเวลาดูยังไงฮะ ดูได้ว่าเหลืออีก75นาทีนะสำหรับการใช้กิจการไฟตรงนี้ อันนี้คุณไปดูได้ว่า ความต้องการของกำลังไฟในกิจการของคุณเป็นเท่าไหร่แล้วคุณมาเลือกขนาดของแบตเตอรี่หรือรุ่นตรงนี้นะครับคุณก็จะทำความเข้าใจกับสภาพการต่างๆได้ง่ายขึ้นเวลาเกิดไฟฟ้าดับซึ่งสังเกตดูนะฮะแม้ไฟจะดับไปแล้วนะครับอยู่ในสถานะ on แบตเตอรี่แต่ไฟปล่อยออก230 โวลต์นิ่งๆตัวเฮิร์ตซ์50 เฮิร์ตซ์หรือความถี่นิ่งๆไม่ดีเหรอครับแบบนี้ สุดยอดไปเลย เห็นการทดสอบนี้แล้วก็ชัดเจนนะครับว่าการแสดงผลแบบนี้ real time ก็แปลว่าง่ายต่อการบำรุงรักษาด้วยเพราะว่าคุณไม่ต้องแกะเครื่องมาดูสถานะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าไม่มีจอนะฮะจออาจจะไม่ได้เป็นจอ หวือหวาอะไรมากมายแต่เราต้องเอาอุปกรณ์ไปเช็คหรือไปแตะใช่ไหมครับซึ่งจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเขาทำแต่ว่าทั้งหมดนี้คุณไม่ต้องยกเครื่องไปไหนนะครับอยู่ที่เดิมนะครับแล้วก็เห็นได้จากหน้าจอชัดเจน มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับเขาให้พอร์ตมาเยอะมากเลยนะครับ นี่มีช่อง Input นะครับอยู่ซ้ายล่างก็เสียบไฟบ้านเข้าไปนะครับส่วน Output แน่นอนจ่ายไฟออกนะครับก็มีทั้งพอร์ตแบบปลั๊กทั่วไปนะเราจะไปต่อกับอุปกรณ์ใดๆก็แล้วแต่ปลั๊กรางก็ได้ computer นะครับหรือว่าจะเป็นปลั๊กสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี่นะก็จะเป็นปลั๊กที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับก็จะมีความชัดเจนและ advance ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งไปดูด้านบนนะนี่ด้านบนซ้ายนะครับมีพอร์ต USB B นะก็คือเอาไปต่อกับอุปกรณ์เฉพาะ Serial Port โอ้ยังใช้กันอยู่เปล่าต่อไปได้นะครับ2พอร์ตนี้ก็ถือว่าเป็นพอร์ตที่ยังใช้งานกับอุปกรณ์ที่ต้องรักษาไฟให้เสถียรอยู่แล้วยังมี Intelligent Slot นี่ขึ้นชื่อแบบนี้มันต้องฉลาดครับเป็นช่องสำหรับใส่อุปกรณ์เสริมสำหรับการควบคุมระยะไกลนะครับแล้วก็มีเบรกเกอร์มาให้อีก1จุดนี่แล้วถ้ากำลังไฟ 2,700 วัตต์สำหรับรุ่นนี้ยังไม่พอนะครับ คุณก็ซื้อแบตเตอรี่แยกเอามาต่อได้อีก 2 ตัว ว้าว ไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ สามารถสำรองไฟได้นานขึ้นอีก นานกว่านาทีที่ผมโชว์เมื่อสักครู่นี้ มาถึงอีกรุ่นครับ CPS 1000E นะจำได้ใช่ไหมครับว่าชนิดนี้เป็น EPS นะหรือว่า Emergency Power System นะครับ มาเป็นระบบเลย เลขพันจากเลขรุ่นนี้นะครับ ก็หมายถึง 1,000 VA หรือว่า Volt Amp ซึ่งยังเป็นขนาดย่อมเยาวนะครับ ขนาดเล็กใหญ่สุดที่ Cyber Power ก็ทำได้นี่คือ 7,500 โวลต์แอมป์นะครับ ทั้งนี้ที่เขาใช้สีสดใสแบบนี้นะครับ คุณพอนึกออกใช่ไหมครับว่าเขาเอาไปแทนอะไร สีแบบนี้ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกถูกเลย เครื่องปั่นไฟครับ ในอดีตเครื่องปั่นไฟมีขนาดใหญ่มากนะครับ ต้องใช้น้ำมันนะครับ แล้วก็มีการสตาร์ทเครื่องตัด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 โอ้โห เสียงดังตลอดเวลา ตอนนี้เสียงมีแค่นี้ฮะ เครื่องทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวมันไม่มีแบตเตอรี่ในตัว ฉะนั้นจะต้องไปต่อแบตเตอรี่ขนาดอุตสาหกรรมนะครับ ผมใช้ 12 โวลต์ 100 แอมป์อาวนะก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะ 1 ลูกประมาณนี้นะครับ ถามว่าถ้าจะไปสำรองปั๊มน้ำสัก 350 วัตต์ ก็ได้ราวๆ 2 ชั่วโมง เยอะนะ ทำให้อุปกรณ์ทำงานต่อเนื่องได้นะครับ แต่อย่างตู้เย็นนะเครื่องทำกาแฟนะครับ หรือ อุปกรณ์ที่ใช้ขดลวดร้อนอย่างเตาอบแบบนี้นะครับ ก็จะลดหลั่นกันลงมา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ วัตต์ของอุปกรณ์แต่ละตัว และจำนวนของเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านด้วย ฉะนั้นอันนี้ก่อนซื้อนะครับ Cyber Power เขาก็จะให้คำแนะนำว่าใช้ไฟอยู่กี่วัตต์อย่างไร ฉะนั้นตอนไฟดับนะครับ มันจะสลับฟบเลยไปใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะ ซึ่งดึงเข้ามาผ่านตัวนี้ในเวลา 4 มิลลิวินาที ว้าวเร็วนะเนี่ย 4 มิลลิวินาทีมันแค่ไหน คุณรับได้ไหมกับ 4 มิลลิวินาที ผมจะทดสอบด้วยหลอดไส้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ อ้าว เสียบไฟเข้าไปแน่นอน ไฟส่องสว่าง ไฟฟ้าดับ ผมชักปลั๊กออกนะ ปุ๊บ เห็นไหมฮะ โอเคไหมแบบนี้ ไฟฟ้าดับ คุณชักปลั๊กออก นี่แหละครับ ในแง่ของ 4 มิลลิวินาทีนะครับ ในมุมมอง 1 ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้sensitive มาก ผมว่ามันโอเค แต่ถ้าคุณมีความ sensitive กับสิ่งที่จะไปซึ่งการรักษาชีวิตมนุษย์ฉะนั้นต้องเลือก UPS แบบ 0 มิลลิวินาที ซึ่งเป็น UPS แบบออนไลน์นั่นเองครับ มาดูด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ มีจอ LCD อีกแล้ว คราวนี้เป็นสีส้มนะครับ นี่เข้ากับตัวเครื่องเลย เอาเป็นว่าบอกปริมาณแบตใช่ไหมครับ ที่เราต่อไว้นะครับ 13.3 นี่ก็คือแบตขนาด 12 โวลต์ใช่ไหมที่ปกติมาจากแบตอุตสาหกรรมแบบนี้ อันนี้ถือว่าเขาให้เกินนะ นี่ในขณะเดียวกันนะครับ ไฟที่กำลังจ่ายออกตอนนี้นะครับ217นะอันนี้มาจากการไฟฟ้าอันนี้ออก ส่วนก่อนหน้านี้เข้านะครับ ถามว่าไฟที่มาจากการไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าค่าความผิดพลาดนะซึ่งมันเกิดขึ้นได้และมันไม่ได้ทำร้ายอุปกรณ์อะไรเรา เพราะว่าอุปกรณ์เรายังคงโอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าผมดึงปลั๊กออกอีกทีหนึ่งปุ๊บนี่สังเกตดูนะครับ มันจะกลับมาจ่ายที่นี่ฮะเลขนี้แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวฟับ 230 โอ้ใจเต็มนี่ ถูกเลยเพราะตอนนี้กำลังกินไฟจากแบตอยู่นะครับ มันก็จะออก 230 เต็ม อันนี้คือความสุดยอดของ Cyber Power ที่ทำให้เกิดความเสถียรระดับนี้ แต่ทั้งนี้นะครับ ค่าการกดนะครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยมี 4 หน้าจอนะที่คุณจะดูได้นะครับ 4 หน้าจอนี้ก็จะเห็นค่าต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับการใช้ไฟด้วยนะฮะ แบตเตอรี่แม้ไม่ได้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีระดับสัญญาณนะ คล้ายๆเสามือถือเหมือนกัน บอกให้ดูว่าแบตลดไปถึงขนาดไหนแล้ว ซึ่งถ้าเป็น EPS อยู่ได้เป็นชั่วโมงครับ ส่องด้านหลังอยู่นิดนึงนะครับ นี่มีรายละเอียดที่ต้องเรียนรู้พอสมควรนะสำหรับคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์ด้านไฟมาก่อนนะครับ มีอยู่ 2 สวิตช์เปิดปิดนะครับ เปิดตัวปิดตัวด้านล่างนี้นะครับ ก็แน่นอนปิดหรือเปิดนะครับ การเอาไฟจากแบตมาใช้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ สถานะปิดอยู่ตอนนี้ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดให้มีการ bypass ก็คือเราเอาไฟจากบ้านเนี่ยมาผ่านตัวอุปกรณ์ แล้วไปสู่อุปกรณ์ต่างๆในบ้านได้เลย อันนี้เอาไว้เวลาเราต้องการจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะหรือว่า maintenance ระบบนะครับ ฉะนั้นระบบเขาคิดมาดีแล้วมี 2 สวิตช์แบบนี้นะครับ ปลอดภัยดี ในขณะเดียวกันนะครับ มีเรื่องของเบรกเกอร์ด้วย หรือสะพานไฟ ปุ่มแดงนี้ไม่ต้องกดอะไร ถ้าเกิดไฟเกินมันจะแปะออกมานะครับ และพอสถานะปกติแล้วคุณก็กดกลับเข้าไปเพื่อทำให้ใช้งานได้นะครับ ส่วนทางขวานะครับมีพอร์ตสำหรับจ่ายไฟออก 2 พอร์ตด้วยกันนะครับ มาถึงทีเด็ดครับของ EPS รุ่นนี้จาก Cyber Power นะครับ อย่างที่บอกไม่มีแบตในตัว ฉะนั้นจะอยู่ได้นานแค่ไหนก็อยู่กับแบตที่คุณหามาใช้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับแบต 12 โวลต์ ความจุอยู่ 100 แอมป์อาวร์คุณสามารถจะขยายเป็น 12 โวลต์ ความจุ 200 แอมป์อาวร์ก็ได้ อันนี้มันก็จะยาวนานกันไปเลยนะครับ แล้วก็จะมาจัมแบตเข้ากับตัวพอร์ต ซึ่งอันนี้อย่าไปยุ่งนะฮะ อย่าไปเอานิ้วแตะเด็ดขาด ผมพยายามจะเลี่ยงๆ เพราะว่าอันนี้ก็คือเหมือนขั้ววิศวกรรมที่ปกติคุณเห็นจากแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ฉะนั้นเราจะไม่เอาผิวสัมผัสไปโดนมัน ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ก็ต้องเก็บมิดชิดนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ตรงนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าในแนวทางการเลือกแบตคุณทำได้แม้คุณเลือกเครื่อง Cyber Power สเปคเล็กเขายังคงขยายนะครับ แล้วแต่แบตที่คุณต้องการ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ถ้าจะเลือกแล้วก็ต้องเลือกแบตเตอรี่ที่เป็น Deep Cycle ก็คือแบตเตอรี่แห้ง หรือจะเป็นแบตเตอรี่ตะกั่วกรดที่ปิดสนิทนะครับ ขนาด 12 โวลต์แบบนี้ ก็จะเหมาะกับสภาพการนะที่คุณสามารถจ่ายไฟต่อเนื่องได้นานๆเลยครับ Pure Sine Wave พูดเพียวๆ ไม่เห็นภาพ ฉะนั้นเราเอาเครื่องวัดมาให้คุณเห็นชัดๆไปเลย หน้าแรกนี้คุณจะเห็นนะครับว่าพอเสียบไฟบ้านตรงเข้าไปในเครื่อง ไฟจะวิ่งมาอยู่ที่ 221 โวลต์จนถึง 222 โวลต์นะครับ ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวนี้เขาปล่อยกัน 230 เนาะ ถ้าเราดูกราฟก็จะเห็นว่ามันโค้งไม่ค่อยสวย เส้นมันจะมีความขยักขยักกันอยู่ เพราะว่าไม่สม่ำเสมอ แต่พอเราเลือกใช้ไฟจาก OLS 3000 EA ปุ๊บ เราเห็นชัดเลยนะครับว่าไฟจะกลับมาอยู่ที่ 230 โวลต์แบบนิ่งๆ โอ้โห กราฟสวยโค้งเงางาม เฮ้ย โค้งสวยแบบนี้ไม่ยึกยักครับ ทีนี้ครับลองอีกทีย้ายมาที่ CPS 1000E บ้าง ถ้าคุณใช้ไฟในสภาวะไฟฟ้ายังไม่ดับเนี่ยนะครับคุณก็จะได้ไฟตรงจากไฟบ้านนั่นแหละ ก็จะได้รอยหยักพอๆกันแต่พอไฟดับปั๊บเขาก็จะสลับไปใช้ไฟจากแบตแยกซึ่งตรงนี้แหละครับเราจะเห็นแรงดันไฟฟ้าชัดเจนนะครับว่าเป็น 230 โวลต์เช่นเดียวกันเลยนะครับตัวกราฟก็จะโค้งสวยนิ่งๆแบบนี้ซึ่งถ้าเทียบกราฟกันจริงๆอาจจะไม่ได้สวยเท่าของ OLS 3000 EA เขาฉะนั้นนี่คือความต่างอีกจุดของ UPS และก็ EPS นี่ Pure Sine Wave สวยจริงๆแล้วอันไหนจะเหมาะกับใครเรามาถกกันตรงนี้เลยนะครับในแง่การสำรองไฟก่อนต้องบอกว่าเหมาะกับทุกบ้านนะเหมาะกับทุกคนที่ต้องการการป้องกันไฟตกไฟดับบ่อยๆฉะนั้นบ้านสำนักงานถ้ามีอาการนี้อยู่ยังไงคุณก็ต้องใช้นะครับแต่ทีนี้ UPS ก่อนตัว OLS 3000 EA นี้นะครับก็จะเหมาะกับการรักษาอุปกรณ์ IT ที่ต้องการไฟอย่างต่อเนื่องขาดช่วงไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวพัง computer ระบบเซิร์ฟเวอร์นะครับหรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการการหน่วงเวลาเพื่อการไปปิดระบบอย่างถูกต้องอันนี้คุณก็ใช้ UPS ไปนะครับและมันก็ยังเหมาะกับอุปกรณ์ save ชีวิตทั้งหลายนะครับเช่นออกซิเจนสำหรับผู้ป่วยหรือแม้แต่บ่อเลี้ยงปลา แต่ทีนี้ถ้าเป็น EPS อย่าง CPS 1000E นี้ก็จะไปเหมาะกับอุปกรณ์ที่ต้องการการจ่ายไฟระดับชั่วโมงขึ้นไปยาวๆไปเลยไม่ต้องปิดเพราะว่าต้องดำเนินกิจการต่อเนื่องสามารถจะเลือกซื้อแบตมาต่อแยกนะครับเพื่อที่จะได้ระยะเวลาตามที่ต้องการได้ซึ่งทั้งหมดนี้ถ้าคุณต้องการทั้ง2แบบคุณก็ซื้อทั้งคู่ไปผสมผสานกันใช้ได้ครับและรีวิว BT beartai ก็ให้ข้อสังเกตไว้เสมอนะครับตัวแรกเลยนะ CPS ก่อนนะครับตัวนี้ต้องซื้อแบตเพิ่มอย่างที่บอกไปฉะนั้นการใช้งานครั้งแรกอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งเพราะว่าคุณจะต้องมาต่อแบตใช่ไหมครับต้องไปหาที่วางเพิ่มหรือหาที่ซ่อนเพราะว่าตัวขั้วมันก็ไม่ควรจะให้ใครมาผ่านนะครับฉะนั้นดีไซน์ถ้าใครแต่งบ้านสไตล์มินิมอลอันนี้คุณอาจจะต้องดูเพราะว่าสีอาจจะโดดนิดหนึ่งคุณไปเก็บไว้ในห้องไฟน่าจะดีที่สุดนะครับส่วน OLS ตัวนี้ดีไซน์ไม่ติดเลยนะครับเพราะว่าพอเป็นสีดำปุ๊บมันจะวางตรงไหนมันก็จะกลมกลืนง่ายกว่าแต่ข้อจำกัดผมก็มองว่าตัวพอร์ตที่ให้มา Intelligent Slot นะฮะฟังดูฉลาดดีแต่จริงๆแล้วเป็นพอร์ตเฉพาะทางที่คุณจะต้องไปซื้อเพิ่มนะครับก็คือไปหาส่วนที่จะต่อเข้าไปเช่นพอร์ตแลนบางคนอาจจะอยากรีโมทมาซ่อมหรือมาดูนะฮะก็ต้องมีพอร์ตแลนซึ่งจะต้องซื้อเพิ่มจะดีกว่าถ้ารุ่นต่อไปมี built-in มาให้เลยก็น่าจะเยี่ยมหรือถ้าไม่ใช้ Network Card ผ่านช่อง Intelligent Slot คุณเองก็ยังสามารถต่อสาย USB ที่หลังเครื่องนี้เข้ากับ computer เพื่อจะมอนิเตอร์ได้เหมือนกันเลยครับส่วนประเด็นเรื่องความคุ้มค่านะครับผมไม่อยากเอาราคามาทำให้คุณรู้สึกว่าอันนี้คุ้มไม่คุ้มให้คุณมองแบบนี้ครับเครื่องคุณสำคัญไหม ข้อมูลคุณสำคัญไหม ธุรกิจคุณสำคัญหรือไม่ ถ้าคุณยิ่งสำคัญมาก การสะดุดซึ่งอันก่อเกิดความเสียหายเกิดขึ้นย่อมไม่ประสงค์นะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แต่ละคนสามารถที่จะคิดได้เองว่าอุปกรณ์เหล่านี้จะเหมาะกับธุรกิจเราหรือไม่อย่างไร UPS ก็ได้หรือ EPS ก็ดีนะครับ แต่เรื่องแบรนด์ก็จะเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกัน เพราะว่ามาตรฐานระดับโลกนะครับ ส่วนใหญ่ก็ต้องอยู่กับแบรนด์ที่ได้รับการ Certify Cyber Power ที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับเขาได้ Certify Energy Saving Technology ก็คือไปผ่านมาตรฐานการกินไฟที่น้อยกว่า UPS แบบเดิม 75% นะครับ ซึ่งมาตรฐานนี้ก็ไม่ได้มีไปกับทุกรุ่นนะครับ ซึ่งคุณสามารถสังเกตได้ที่สัญลักษณ์นี้ในรุ่นที่มีฮะก็เลยทำให้เป็นคำตอบของหลาย ๆ อุตสาหกรรมเลือกใช้ ร้านสะดวกซื้อห้างค้าปลีกหลายแห่งในประเทศนี้ใช้ Cyber Power อยู่ครับ และรีวิวที่ดีก็ต้องมีราคา OLS 3000 EA นะครับ UPS แบบออนไลน์นี้ ค่าตัวอยู่ที่ 26,990 บาทแต่ 27,000 มีทอน และ CPS 1000E EPS เพื่องาน Emergency สีเหลืองสดแบบนี้ 11,490 บาท แต่ 11,500 มีทอน ทั้งนี้ไม่รวมราคาแบตเตอรี่ที่จะต้องแยกออกไปต่างหากนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับ คุณไปหาได้จากเพจ Cyber Power Thailand นี่ Cyber Power Thailand นะ เป็นเพจ Official เลยช่องทางนี้ มีเจ้าหน้าที่ตอบตลอดนะครับ นอกจาก 2 รุ่นนี้ Cyber Power ก็มีมากมายอีกหลายซีรีส์เลยแหละครับ ไปกดดูเดี๋ยวทำลิงก์ไว้ให้